จงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาล
เสียงปรบมือด้วยครับขบวนฮาร์เลย์ของเราเลยนะเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เอาให้ครบหักซ้ายให้ครบมุมหักซ้ายลูกพี่หักซ้าย หักซ้ายครบมุมซ้ายนะละสวยพอแล้วลูกพี่ เดินซ้ายเลย ยาวๆขบวนเลย ของเรา ไม่ต้องครับของเราไม่ต้องครับ ของเราไม่ต้องครับเอาขบวนฮาร์เลย์ครับ นะของเราเดี๋ยว
ขอบคุณมาก มังกรใต้ล่า ไป หวานได้หวาน เดี๋ยวหวานไม่ต้องอยู่ตรงนี้หวานไปดู อย่าให้หวานไปดูอาหารให้กับพวกกองทัพม้าเขาอะ
เรียกไปหน่อยเรียกตาม น้ำเอากระติกมาก่อนเดี๋ยวน้ำตามมาทีหลัง
ต้องขอบคุณเพื่อนผมด้วยแหละนำหน้ามาก่อน
ผมขี้เกียจรอฮะผมเป็นคนใจร้อนต้องรีบ
วันนี้ก็ อยู่ข้างหลังเมื่อกี้ได้รางวัลมา
ก็ไม่เป็นไรฮะผมไม่ต้องการเงินนี้เราเล่นเลย มันไม่เล่น
พี่เอ็มอยากเหงาเหรอ
ผู้ชอบตกมา โอ้โห
เอาหวานเอาหวานอยู่ตรงจุดที่จะออกไปทางเส้นนั้น นะ บอกว่าขอพวกขุนศึกกองทัพม้า นะครับอยากได้สักประมาณ100 กล่อง เพื่อนผม ดีเสมอ
ดีเสมอไหมอาจารย์ปอก ขอโทษเขาด้วยปุ้ง ขอโทษเขาด้วย นายมงคลจะวนรอบหรือเปล่าหรือจะยังไงครับ ครับถ้าท่านวนรอบท่านผ่านเราจะได้ปล่อยรถผ่านนะครับ นะครับเอาแต่พอสมควร
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับ
นะครับ
งานบุญดีๆของน้องชาวจังหวัดชลบุรีนะครับระวังรถกันด้วยนะครับอย่าถือว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วเราจะข้ามตามอำเภอใจเอาตบมือกับทีมงานมังกรใต้ลาครับ
ด้านหลังยังมีขบวนม้าศึกนะครับจากละครเรื่องพรหมลิขิต พระเอกนางเอกมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ม้าสองตัวมาแน่
พ่อของนางเอกมา
พ่อใคร
ไม่ของพ่อ
พ่อมาพ่อมา พ่อน้องอะไรนะ น้องพุตาน นะพ่อนางเอกมาครับวันนี้
คุณบอกว่าไอ้แมส
แล้วก็พ่อน้องนกก็มาด้วยนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ
บอกไอ้แมสด้วยมึงยังเคลียร์เรื่องระเบิดไม่จบเลย
ไม่ใช่ปัญหา เรื่องนั้นเอาไว้จุดวันที่29ก็ได้สอง29ถือว่าเท่าพระเกียรติเลยวันไหนก็เท่าพระเกียรติไหว้พระเขาไหว้ได้วันเดียวอ่ะจ๋อ
เดี๋ยวไปเจอกันต่อเลย
เนี่ยเดี๋ยวเรียกโฆษกฝีปากเอกมา โดนวัดบางทีนะ
ครับก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับ
ถึงสองเดี๋ยว ยังอยู่ยังอยู่ ไม่ต้องเปลี่ยนอยู่ เอา ขอเสียงวัดขุนจันทร์เลยแล้ว วัดบางน้ำชน โอ้โหเขาดังลั่นวัดขุนจันทร์ โอ้ยสู้เขาได้ มา วัดบางสะแกแล้ว โอ้โหเป็นไงล่ะพ่อเอ้ย
เราจะปล่อยมังกรตามไปเลยครับมังกร นะครับเราจะเบรก
วัดกันตะธาราราม อ๋อนี่ขบวนคนใบ้เนี่ย ไอ้มีเฮด้วยและตามมาด้วยมังกรเก้าเซียนลูกหลวงพ่อแปรวัดบุกโล
ตามเลยครับมังกรตามเลยตามเลยครับครับเราจะปล่อยรถหลังจากมังกรนะครับ มังกรเร็วนิดนึงลูก เร็วครับเร็วครับเร็วครับนะเดี๋ยวเราพอหมดจากมังกรนะครับเราจะกั้นถนน
สวยแล้วครับสวย ครับสวยแล้วครับ แน่จริงมือกลองถอดแว่นออกเลย มามองไม่เห็นอ่ะ ลูกหนูมาครับตบมือด้วย
โรงวัว
มังกรเก้าเซียนครับนี่นะครับนะ
เดี๋ยวดูให้กองทัพมาก็แล้ว50
ธนบุรีเทพีพระราช
โอ้ยอเจ้าช่างงามจริงๆ
ไอ้
ดุริยางค์จากโรงเรียนธนบุรีวรเทพีครับ
ปุ้มไปไหนปุ้ม กับ
เบรกไว้ก่อนครับปล่อยรถทางด้านนู้น
มือกลอง
เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน
อ๋อแบตหมดเหรอจริงเนี่ยเอาแล้ว ไม่เป็นไร
ให้ระบาย ไประบายรถทางด้านนู้นก่อน
รอแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับอีกทีก็สุดกองยาวเลย
4 ทุ่มมา
ขอบคุณคุณชัยไฟประโดน
ปล่อยให้ smooth ไปครับ smooth ปล่อย smooth ไปครับผม ในวงเวียนปล่อยไปทางนี้ปล่อยไปนะระบายนะครับนะ
หวานหวานหวานเดี๋ยวหวานดูอาหารให้พวกครูเขาอ่ะให้พวกนักรบอ่ะ
ด้านบนสะพานนะครับนะ ถ้ามีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของปางคุณาอย่าเดินนะครับ
ทางด้านบนสะพานนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินองค์จำลองขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินผ่านมาก็
ครับผม
นะครับยกเว้นทีมถ่ายทำนะครับนะครับทีมถ่ายทำนะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณคุณท็อปฮาเล่ครับพี่น้องเราครับ
ครับผม
ยังไม่ปล่อยอ้าว
ชิดขวาไปครับพี่น้องเราครับชิดขวาไป โรงเรียนธนบุรีเทพีพระราลักษ์ แล้วต้องมีวรเทพีด้วยป่ะ
เอางั้นปล่อยชุดกองยาวกองยาวเลยมาไล่มาเลยครับเดินเร็วหน่อย ธงชาติไทยโบกสะบัดหน่อยเร็ว
มีน้ำดื่มตาหัวเสือไหม เมื่อข้างก่อน
คุณแอดสัมปยา
ขอพรให้ดังอีกที แปะผู้เล่นผู้เล่น
เราจะปล่อยกองยาวไปเลยนะครับเดินเร็วนิดนึงครับปล่อยให้สุดกองยาวขอบคุณคุณชิโร่จากศาลเจ้าพ่อพระเพิง ขอบคุณคุณก้อสิทธิ์หลวงพ่อเกศร นะครับพี่น้องเราครับ ไล่ยาวนะครับขอบคุณ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
กองยาวสิทธิ์ปูชู หลอตลาดพลู
แหมทีนี้เฮียหลอ
เฮ้ยเดินหน้าหน่อยเร็วอย่าไปถ่ายข้างหน้านู้น
ไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆ
อ้าวอีกคนบอกให้รีบอีกคนบอกไม่ต้องรีบ
ต้องการความสวยงามครับ มองเห็น เอาครับผมมาไทยเทิดพระเกียรตินะจ๊ะ
ตามเลยครับตามเลยตามเลย
สวยงามมากจากสาวๆ
คุณมานะจากวัดกลางนะครับนะได้นำสาวงามอเจ้าทั้งหลาย
ครับผม
เดี๋ยวเราจะขั้นนะครับคุณมานะอยู่ไหนพี่มานะ
โอ้โห
พี่มานะอยู่ไหนชูมือหน่อย โบกมือแบบนางงามหน่อยเร็วเอาพี่มาเรียม
ฮะ
พี่มานะโบกมือแบบนางงามหน่อยเร็วเอาขั้นสิงโตเจ้าพ่อเขาตก ขั้นสิงโตเจ้าพ่อเขาตกหยุดก่อนนะครับ แล้วปล่อยทางด้านโน้น
ตัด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 โอเค
ครับ ธงเจ้าพ่อเขาตกโบกสะบัดหน่อยเร็ว
ชิดขวานะครับสิงโตเจ้าพ่อเขาตกนะครับ
มือกองออสโลโจ
เส้นใหญ่โตโต๊ะตี โอ้โหนี่ขบวนน้ำนี่แหละ แน่นอนมากและตามมาด้วยลูกเจ้าพ่อธงชัย
ขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
คนเก่านะครับมาเทิดพระเกียรตินะครับขอบคุณคุณออด นะครับ คุณออดสัมปยานะครับ
ไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
และตามติดด้วย
ลูกพ่อพระ
ไทยแลนด์ของนี้
ครับ
มานะครับและพี่น้องชาวเยาวราช
นี่แหละครับ
แดนมังกรโดยปัทุย
ครับผม
เยาวราชนะครับ กั้นไว้ก่อนกั้นไว้ก่อนนะครับกั้นไว้ก่อนนะครับเชิญนะครับ
ปิกอัพถอยหลังนะทำไมมันล้ำขนาดนั้นอ่ะ
เบรกไม่อยู่ครับ
นี่นะครับคุณนัทเยาวราช
ไปปล่อยผู้ใหญ่ไปก่อนเขาจะได้ไปพัก
ว่าไงว่าไง
ปล่อยชุดนี้ไปก่อนชุดเยาวราชเชิญก่อน
ครับ
อย่าขวางชุดเยาวราช
คุณอำนวยอริยานนท์ครับวันนี้แดงโกบอ
พี่แดงโกบอของเรานะครับ
อัมพลอริยานนท์ตามมาด้วยสิงโต
ลูกทนบุรี และคุณพิสันจุมิกิจหลอไม่ทำแล้วใครจะทำ
นี่แหละครับคุณเซ้งธนสารสุวรรณไสทัศน์นะครับนะ
หลอไม่ทำแล้วใครจะทำ
ขอรถพยาบาลผ่านด้วย ล้อขวาไป ขอรับคนป่วยนะรับคนป่วย ไอ้ปิกอัพเลื่อนไปตัดก่อนมอไซค์อย่าเพิ่งไปมอไซค์ให้รถรับคนป่วยก่อน มอไซค์อย่าเพิ่งไป รถรับคนป่วยคันนั้นเลื่อนหน้าไป
ให้เบรกให้อยู่นะ กั้นให้อยู่กั้นให้อยู่
กันเลยกันเลยกันเลย หลบรถพยาบาลด้วยครับ
ครับกับทีมงานของลูกธนบุรีตามเลย
ขึ้นฟุตบาทเลยโจขึ้นฟุตบาทเลย
ตามเลยตามเลยตามเลยโอ้โห สิงคาบทอง ไปเลยไปเลยสิงโตตามเลย
ตบมือดังๆให้ลูกขบวนสิงโตด้วย ลูกธนบุรี ลูกหลวงพ่อเทพปฏิประธานพรเจ้าพ่อเขาตก และตามมาด้วยมังกรทองครับ พระโสพล
ไปมังกรตามไปเลยมังกรตามไป ผู้ป่วยอยู่ทางด้านไหนครับ
เบี่ยงซ้ายขึ้นฟุตบาทไป เบี่ยงซ้ายขึ้นฟุตบาทแล้วไปตีวงตัดหลังแท็กซี่
เดี๋ยวเอาเบรกมังกรไว้ก่อน
ลงแล้วตัดหลังแท็กซี่เนี่ย
เบรกมังกรไว้ก่อน
มังกรพุทธโสธรหยุดก่อนครับ
มอเตอร์ไซค์ไปมอเตอร์ไซค์ไป มอเตอร์ไซค์ไป
มังกรพุทธโสธรอย่าเพิ่งไปครับ
เบรกมังกรพุทธโสภรไว้
ปล่อยรถไหลไปก่อนครับ ไม่เห็น ครับตัดนะครับนะตัดเลยครับขอบคุณมากครับผมตัดเลย ขอบคุณนะครับพี่แท็กซี่เบี่ยงขวาไปพี่แท็กซี่ ครับเบี่ยงขวาล่อไปเลยครับพี่แท็กซี่ครับ
ไอ้กันรถไว้ด้วยกันไอ้แรงมึงไปเดินทำไมข้างล่างอ๋อไม่ใช่ ไม่มีหนวดด้วย ฟังก่อนฟังก่อน ขอบคุณคุณแอนสัมปยาเมื่อกี้ฝากเงินสดมาด้วยไหมเหรอไอ้แอนเงินสดไปไหนอ่ะ เป๋เขาฝากมาให้คนละ500 500โอ้ยถ้าแอดสัมปยาตัวจริงก็ต้องมีมาด้วย ขอบคุณครับขอบคุณแอดสัมปยาเพื่อนพ้องพี่น้องกันครับผม เอาช่วยการรถด้วยการรถด้วย นะครับ การรถด้วยแล้วให้ความเคารพนะครับเจ้าหน้าที่เทศกิจก็ด้วยนะครับ
ครับ คุณพี่เทศกิจสั่งการได้นะคุณพี่นะ สั่งการได้เลยคุณพี่
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนหัวขึ้นไปก่อน หัวขึ้นไปก่อนแล้วมันจะมันก็ตามกันขึ้นไปเอง
ยังมัดอยู่เลย
ขึ้นแล้วขึ้นเลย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 
ช้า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 ไป ตบมือพุทธโสภณแล้ว ลูกหลวงพ่อพุทธโสภณ
และตามติดด้วยสิงโตอีก5คณะ
หลวงปู่พล
อย่างเดียวเว้ยไม่ต้องอะไรมากเว้ย ครับตามครับเทวธรรมครับ เก้าหัว ครับเทวธรรม ครับ อะไรอ้าวอ้าวอ้าวลุกไม่เกินจะไปยุ่ง ถามนี่แสดงความจบเลยเดี๋ยวเป็นข่าวไปยุ่งเดี๋ยวก็ไม่ได้โม้อีก ไปสิเทวธรรม
เสียงปรบมือให้ศิษย์เทวธรรมด้วย
ขอบคุณเฮียกิจรุ่งเรืองครับเก้าสีเก้ามงคล นะครับวันนี้ออกเก้าหัวเลยนะครับ กองตามนะครับกองตามเลยนะครับและต่อจากนั้นตามติดนะครับตามติดมา บรรดาอเจ้าทั้งหลายกินแล้ว สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาตั้งขบวนอยู่กันไว้ให้เขา
ปล่อยตรงนี้ครับปล่อยตรงนี้
ครับปล่อยทางนี้ไป
รอแป๊บนึง
สิทธิเทพดูข้างหลังด้วยนะสิทธิเทพนะ
เอาพี่ข้ามถนนมาระวังครับระวังมา
มาครับไป ไอ้หางไม่คุมไปข้างหลังใครวะน่ะ สิทธิ์หลวงพ่อเทพมงคลครับเสียงปรบมือครับ
เก้าสีเก้ามงคลครับวันนี้ ขอเชิญพระเกียรติองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ครับ ศิษย์หลวงปู่บุญมีตามเลยครับตามเลย งั้นเบรกก่อนเบรกไประวังรถติดลูก
นั่งประมาณนี้ อาจจะเดินทางไม่สะดวกนะครับกราบประทานอภัยด้วย อาลืมคิวเหรอ และนี่คือรูปขบวนเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชครับนะจากต้นก่อนนี้นะครับ
นะครับถ้าขบวน องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมานะท่านต้องลงนะครับ
ต้องแหวกนะครับพี่ดูด้วยนะครับนะ น้องลีละคุณไอ้น้องแทนคุณนะครับตีกลองนะ โอ้โหเจ้าพ่อไฟครับ ตีกลองนำขบวนมาเลยทีเดียวเชียว
มาเลยครับมาเลยมาเลย
มาครับเจ้าพ่อไฟครับ ไอ้จิตหลวงพ่อแก้วใช่ป่ะข้างหลังอ่ะ
ตามพ่อแก้วตามเลยครับพ่อไฟตามพ่อแก้วเลย
อย่าแซงนะ
พ่อแก้วแซงไอ้พ่อแก้วตามเจ้าพ่อไฟ
ลูกเจ้าพ่อไฟจ้า เสียงประมาณลูกเจ้าพ่อไฟด้วยแล้ว
และตามติดด้วยศิษย์หลวงพ่อแก้วนะครับ
เขียวขาวเหลืองครับศิษย์หลวงพ่อแก้ว ปรบมือศิษย์หลวงพ่
แก้วด้วย เราจะขั้นมังกรเขียวนะครับ เราจะขั้นที่มังกรเขียวนะครับ เราจะขั้นอยู่ที่ตรงมังกรเขียว
ไปเลย
ครับไปเลยพี่ มาเลยครับมาเลย พ่อชูใช่ไหม ตามไปด้วยเสร็จแล้วก็เสร็จ
โอ้มีตีกบด้วยนะ เฮ้ย เก่งวัดเกิดอินทสามเพชร ตามไปเลย ชิดขวาไว้พี่น้องเรา ชิดเลยนะพี่จ๋า
เดินมาก่อนครับยังไม่ต้องต่อครับเดินมาก่อนเพราะเราจะกั้นของท่าน
ครับเราจะกั้นขบวนของท่านนะครับ ฝั่งนี้ชิดกันมาหน่อยด้านหน้ารถแบบคุณโน่ ชิดกันมาหน่อยรถไปไม่ได้ชิดกันมาหน่อย อย่าให้รถผ่านหน่อยขอบคุณเดี๋ยวเราค่อยมาเป็นกันใหม่ ต่อไปครับเจ้าฟ้าจุฑามณีครับ โอ้วันนี้ออกหัวใหม่สวยสดงดงามมาก
ลูกพ่อจักรพรรดิดำรับตามติดนะครับ
ลุง เขาเกษียณแล้วรุ่นลุงอ่ะเขาไปเล่นกันแล้วโตอ่ะ
ตามยาวเลยตามยาวเลย
จักรพรรดิดำวัดใหญ่ศรีสุพรรณ ตบมือด้วยจักรพรรดิดำ
สองชั้นยกขาเนี่ย และตำนานสิงโตโบราณนะครับ และสำนักงานเขตธนบุรี
ตามมาด้วยสำนักงานเขตธนบุรีเสียงปรบมือสำนักงานเขตธนบุรี
ท่านโตจับรถหน้าไป การทดลอง ว่าที่ของผู้อำนวยการสำนักงานสถานีดับเพลิงเขตธนบุรีท่านหัวหน้าประกอบโพคาย
หัวหน้าประกอบโพคาครับสถานีดับเพลิงธนบุรี
มาเปล่า เนี่ย มาแล้วคณะอะไรเอ่ย
เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ปล่อยไหลไปเลยปล่อยไหลไปเลย
เอา ไหลเลยไหลเลยไหลเลยมันต่อ หนักมันมา โอ้ยแม่สมเด็จผมมาเลยเลย แหวนสมเด็จวัดระฆังด้วยเห็นเปล่าเจ้าพ่อกวนอูตามเลยครับ ตามเลย ปล่อยเจ้าพ่อกวนอูแล้วค่อยเบรก รถไฟไปเลยรถไฟเราอะไปก่อนรถไฟเราไปก่อน พอน้ำขึ้นนะ มอเตอร์ไซค์เบียดซ้ายล่องไปเลยพี่มอเตอร์ไซค์จ๋า อย่าไปทำอะไรด้วย เฮ้ย ผ่านด้วยกันด้วยขบวนเจริญพร